ท่องตำนานไปกับอริชัย EP หนึ่งพันห้าร้อยเก้า ตอน จากเงามืดของกรุงเก่า อยุธยานครที่รุ่งเรืองและก็ล่มสลายทิ้งไว้แต่เพียงซากเจดีย์และเรื่องราวที่รอวันถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งณดินแดนที่กาลเวลาได้กัดกร่อนจนอิฐทุกก้อนมีตำนาน ที่ซึ่งแผ่นดินชุ่มโชกไปด้วยเลือดของนักรบและน้ำตาของผู้สูญเสีย สมบัติล้ำค่าที่ถูกซ่อนเอาไว้ในกรุเจดีย์โบราณนั้นไม่ได้ถูกปกป้องด้วยกลไกหรือว่ากับดักธรรมดา แต่มันถูกตราสังด้วยคำสาปและพันธนาการไว้ด้วยวิญญาณสามตนที่ดุร้ายเกินกว่าภูตผีตนใดที่คุณเคยได้ยินมา พวกมันไม่ใช่แค่วิญญาณเฝ้าสมบัติแต่คือผู้พิทักษ์ ที่สวามิภักดิ์ต่อหน้าที่ด้วยความแค้นชั่วนิรันดร์ ค่ำคืนเดือนดับในป่ารกชัด รอบนอกพระนครศรีอยุธยา ชายฉกรรจ์สามคนกำลังย่างเท้าฝ่าความมืด กลิ่นดินชื้นและใบไม้เน่าคละคลุ้งอยู่ในอากาศ พวกเขาคือ เสือ เข้มและยอด สามสหายนักล่าสมบัติที่หูตาแววไว กับข่าวลือเรื่องกรุสมบัติในเจดีย์ร้างกลางป่าลึก เสือคือหัวหน้าทีม ผู้มีประสบการณ์โชคโชน ใบหน้ากร้านแดดและก็แววตาเต็มไปด้วยความโลภ เขามองเห็นทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองไม่เชื่อเรื่องงมงายใดๆทั้งสิ้น เข้มคือลูกน้องคนสนิท ร่างกายกำยำบึกบึนจิตใจหยาบกระด้างและปากพร่อย เชื่อมั่นในกำลังของตนเองมากกว่าสิ่งลี้ลับ และสุดท้ายคือยอด น้องเล็กสุดในทีมที่เพิ่งมาร่วมงานเป็นครั้งแรก เขาเริ่มเติบโตมากับเรื่องเล่าของปู่ย่าตายาย จิตใจยังคงมีความยำเกรงต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเรื่องเหนือธรรมชาติ เอออีกไม่ไกลนะเว้ยเสือ เข้มกระซิบพลางใช้มีดพระฟันกิ่งไม้ที่ขวางทาง กูได้กลิ่นตูตูแล้วเว้ย กลิ่นเหมือนของเก่าในดินว่ะเฮ้ยหุบปากเว้ยเข้ม เสือตวาดเสียงต่ำ ไม่ใช่กลิ่นของเก่าเว้ย แต่มันเป็นกลิ่นตะไคร่น้ำกับอิฐเก่าเว้ย เออนั่นไงเจอแล้ว เบื้องหน้าของพวกเขาก็คือเจดีย์เก่าแก่ที่ถูกรากไทรและเถาวัลย์โอบรัดจนแทบจะมองไม่เห็นรูปทรงเดิม ยอดฉัตรหักโค่นลงมานานแล้ว บนองค์เจดีย์มีรอยแตกรานเหมือนแผลเป็นขนาดใหญ่ บรรยากาศรอบๆวังเวงเย็นเยียบผิดปกติ เสียงจิ้งหรีดเรไรที่เคยดังระงมกลับเงียบกริบราวกับมีบางสิ่งกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ ยอดรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขายกมือไหว้ท่วมหัว เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเออพระเจ้าประคุณเอ้ย ลูกช้างไม่ได้มาลบหลู่ แต่แค่มาขอแบ่งปันถ้าได้ไปจะไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้นะ เฮ้ยหยุดพร่ำได้แล้วเว้ยไร้สาระไอ้ยอด เข้มผลักหัวยอดเบาๆ ผีสางที่ไหนจะมีจริงวะ ก็มีแต่ในหัวมึงน่ะละเว้ยมามามา มาลงมือกันดีกว่าเว้ย พวกเขาเริ่มลงมือขุดเจาะตรงบริเวณฐานเจดีย์ที่ดูเหมือนว่าจะมีโพรงอยู่ เสียงเสียมกระทบกับดินและอิฐดังก้องในความเงียบ ยิ่งขุดยิ่งลึกลงไป อากาศก็ยิ่งเย็นลงเรื่อยๆ จนลมหายใจของพวกเขาเป็นไอขาว ทันใดนั้น เสียมของเสือก็กระทบกับบางอย่างที่แข็งแล้วก็กลวง เฮ้ยเจอแล้วเว้ย เขากระซิบอย่างตื่นเต้น พวกเขาช่วยกันงัดแผ่นศิลาแลงขึ้นมา เผยให้เห็นถึงช่องอุโมงค์มืดที่ทอดลึกลงไปด้านล่าง กลิ่นอับชื้นที่รุนแรงยิ่งกว่าเดิม ก็พวยพุ่งออกมาปะทะใบหน้า มันเป็นกลิ่นของความตายและกาลเวลาที่ถูกกักขัง ลงไปยอดมึงตัวเล็กมึงลงไปเลย เสือสั่ง ยอดลังเล แต่เมื่อเห็นสายตาดุดันของเสือ เขาก็จำใจปีนลงไปในความมืดโดยมีเพียงแสงจากไฟฉายคาดหัว เข้มกับเสือตามลงไปติดๆภายในคือห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆที่เต็มไปด้วยหยักไย่และก็ฝุ่นหนาเตอะ ตรงกลางห้องมีหีบไม้ขนาดใหญ่ที่ลงรักปิดทอง แต่บัดนี้มันผุพังและหมองคล้ำไปตามกาลเวลา หัวใจของพวกเขาทั้งสามเต้นระรัวด้วยความตื่นเต้น เข้มใช้ชะแลงงัดฝาหีบออกอย่างไม่ปราณี เสียงไม้ลั่นดังเอียดอาดหน้าขนลุกก่อนที่ฝาหีบจะเปิดออก ภายใน คือแสงสีทองที่สาดส่องกระทบดวงตาของพวกเขา เครื่องทองคำถ้วยชามเบญจรงค์ อัญมณีล้ำค่า ถูกบรรจุอยู่เต็มหีบ ความโลภเข้าครอบงำจิตใจพวกเขาจนลืมสิ้นทุกสิ่ง ลืมความกลัวลืมคำเตือน และลืมว่าพวกเขาไม่ใช่แขกที่ได้รับเชิญ และทันทีที่มือหยาบกร้านของเข้มเอื้อมลงไปหยิบกำไลทองคำประดับทับทิมขึ้นมาชิ้นแรกมันก็เริ่มขึ้น อุณหภูมิในห้องลดฮวบอย่างฉับพลัน เปลวไฟจากตะเกียงที่พวกเขานำมาด้วยสั่นไหวอย่างรุนแรงก่อนจะดับวูบลงเหลือเพียงแสงไฟจากไฟฉายคาดหัวของแต่ละคนเท่านั้น เสียงบางอย่าง ดังมาจากมุมมืดที่สุดของห้อง มันเป็นเสียงโลหะกระทบกันเบาๆเหมือนคนใส่ชุดเกราะกำลังขยับตัว พวกเขาสาดไฟฉายไปทางต้นเสียง และสิ่งที่เห็น ก็ทำให้เข้มผู้ไม่เคยกลัวสิ่งใดถึงกับพังงะจนหงายหลัง ร่างสูงใหญ่ในชุดเกราะนักรบโบราณยืนตระหง่านอยู่ในเงามืด ชุดเกราะนั้นผุกร่อน และมีคราบเลือดแห้งกรังเกาะติดอยู่ทั่วไป แต่สิ่งที่น่าสยดสยองที่สุดก็คือ ภายใต้หมวกเกราะนั้นไม่มีใบหน้าของมนุษย์ มีแต่เพียงดวงตาสีแดงฉานราวกับถ่านไฟที่ลุกโชนอยู่ในความว่างเปล่า ในมือของมันถือดาบอาญาสิทธิ์ที่เก่าคร่ำคร่า แต่กลับมีไอสังหารเย็นเยียบแผ่ออกมา พวกมึงบังอาจ เสียงแหบพร่าราวกับเปลือกไม้เสียดสีกันดังก้องไปทั่วอุโมงค์ พวกมึงบังอาจแตะต้องสมบัติของแผ่นดิน นั่นคือขุนรักอสุรา อดีตแม่ทัพผู้ได้รับบัญชาให้สละชีพเพื่อเฝ้ารักษาสมบัตินี้ไว้ชั่วนิรันดร์ ดวงวิญญาณของเขาถูกพันธนาการไว้ด้วยหน้าที่และความภักดีที่ไม่เคยเสื่อมคลาย ความโกรธเกรี้ยวของเขาคือพายุที่พร้อมจะฉีกกระชากผู้บุกรุกทุกคน ผีหลอก ผี ยอดร้องลั่นอย่างเสียสติ น้อยไอ้แค่เงาหลอกตา เข้มตะโกนกลบความกลัว เขาคว้าแฉลงแล้ววิ่งเข้าใส่ร่างนั้นหมายจะฟาดให้แหลก ดาบโบราณในมือของขุนรักตวัดเร็วจนมองไม่ทัน แฉลงเหล็กในมือของเข้มขาดสะบั้นออกเป็นสองท่อนราวกับกิ่งไม้ เข้มเบิกตาโพลงด้วยความตกใจ ก่อนที่ดาบเล่มนั้นจะฟาดลงมาที่ร่างของเขาอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้ ดาบกลับทะลุผ่านร่างของเขาไปโดยที่ไม่เกิดบาดแผล <laughs> ฟันไม่เข้าเว้ยมันก็แค่วิญญาณกากๆเข้มหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง แต่ขุนรักไม่ได้ยิ้มเยาะ มันแค่จ้องเขม็งด้วยดวงตาสีเลือด ก่อนที่เข้มจะรู้สึกผิดปกติ อ๋อเฮ้ย ร้อนร้อน ร้อนโอ้ เข้มร้องโหยหวน เขาทรุดตัวลงกับพื้น ร่างกายของเขาน่ะสั่นกระตุกอย่างรุนแรง ผิวหนังเริ่มปรากฏรอยไหม้สีดำราวกับถูกเหล็กร้อนมานาบจากข้างใน ดาบของขุนรักไม่ใช่ดาบธรรมดา มันไม่ได้ตัดเนื้อแต่ฟันเอาพลังชีวิตและดวงวิญญาณของสิ่งมีชีวิตโดยตรง ร่างของเข้มบิดเกร็งดวงตาเหลือกถลน เลือดทะลักออกมาจากปากและจมูก ก่อนที่ร่างกายของเขาจะค่อยๆสลายกลายเป็นเถ้าถ่านสีดำไปต่อหน้าต่อตาเสือและยอด ทิ้งไว้แต่เพียงกองฝุ่นที่เคยเป็นมนุษย์ ขุนรักอสุราหันดวงตาสีเลือดมามองอีกสองคนที่เหลือ ก่อนที่ร่างของมันจะค่อยๆจางหายกลับเข้าไปในความมืด ทิ้งไว้แต่เพียงเสียงหัวเราะที่เย็นยะเยือกก้องอยู่ในโสตประสาท <laughs> เสือและยอดตัวแข็งทื่อด้วยความหวาดกลัว จนขยับไปไหนไม่ได้ สมบัติที่เคยล่อตาล่อใจบัดนี้กลับดูน่าขยะแขยงเหมือนซากศพ เสือซึ่งเป็นคนใจแข็งที่สุดเริ่มตั้งสติได้ก่อนเฮ้ยหนีเว้ยหนี เขาคว้าแขนของยอดแล้วก็ลากให้วิ่งไปทางปากอุโมงค์ แต่ทันทีที่พวกเขาหันหลังกลับก็ต้องหยุดชะงักอีกครั้งหนึ่ง ทางออกที่เคยเป็นอุโมงค์ธรรมดาบัดนี้มันกลับกลายเป็นห้องโถงกว้างใหญ่ที่ประดับประดาอย่างวิจิตรการตา มีเสาสีทองอร่ามแล้วก็ม่านแพรปักลวดลายงดงาม ตรงกลางห้องโถงมีหญิงสาวนางหนึ่งในชุดไทยโบราณกำลังร่ายรำอย่างอ่อนช้อยงดงาม ใบหน้าของเธองามราวกับภาพวาดกลิ่นดอกไม้หอมฟุ้งไปทั่วบริเวณ ท่านพี่ ท่านพี่จะรีบไปไหนกันหรือเจ้าคะ เสียงหวานใสดุจระฆังแก้วดังขึ้น สมบัติเหล่านี้ ยังรอให้ท่านพี่นะเชยชมอยู่นะเจ้าคะ นั่นคือ นางรำไร้พัก วิญญาณของนางรำหลวงที่ถูกฝังทั้งเป็นพร้อมกับสมบัติเพื่อเป็นเครื่องบวงสรวง เธอไม่ได้ใช้กำลังเข้าต่อสู้ แต่ใช้มารยาและความงามเป็นอาวุธเพื่อล่อลวงให้เหยื่อลุ่มหลงอยู่ในความโลภจนตาย เสือจ้องมองนางรำอย่างตกตะลึง ความกลัวเมื่อครู่นี้เริ่มเลือนหายไป ถูกแทนที่ด้วยความหลงไหลในความงามและสมบัติที่นางชี้ให้ดู มันดูมีค่ามากกว่าเดิมร้อยเท่าพันเท่า โอ้สวยสวยเหลือเกิน เสือพึมพำเขาเริ่มก้าวเท้าเดินเข้าไปหานางรำราวกับต้องมนต์สะกด พี่เสือพี่เสือจะเข้าไปอย่าเข้าไปพี่มันเป็นผีนะพี่ ยอดตะโกนร้องห้าม แต่เสียงของเขาดูเหมือนว่าจะส่งไปไม่ถึงเสืออีกแล้ว ยอดมองไปที่นางรำคนนั้น แต่ภาพที่เขาเห็นแตกต่างจากเสืออย่างสิ้นเชิง สำหรับยอดหญิงสาวคนนั้นยังคงร่ายรำอย่างอ่อนช้อย แต่บนใบหน้าของเธอนั้นมันกลับเกลี้ยงเกลา ไม่มีตาจมูกหรือว่าปากเป็นเพียงผิวหนังเรียบๆที่น่าสยดสยองสุดขีด เข้ามาสิคะ มาอยู่กับข้าที่นี่ชั่วนิรันดร์ นางรำไร้พักกระซิบข้างหูเสือ ในขณะที่ยื่นมืออันเรียวงามเป็นรูปไล้ที่ใบหน้าของเขา ทันทีที่ปลายนิ้วของนางสัมผัสใบหน้าของเสือ ร่างของเขาก็หยุดนิ่ง ดวงตาของเขาเบิกกว้างแต่ไร้แวว จากนั้น ใบหน้าของเสือก็เริ่มละลาย เนื้อหนังดวงตาและริมฝีปากของเขาค่อยๆยุบรวมกัน ราวกับเป็นผิวหนังเรียบๆเหมือนกับใบหน้าของนางรำ ยอดกลัวสุดขีด ภาพของเสือที่ยืนนิ่งน้ำลายฟูมปาก ในขณะที่ใบหน้ากำลังสูญเสียองค์ประกอบไปทีละส่วนนั้น สยดสยองเกินกว่าที่มนุษย์จะทนดูได้ ร่างของเสือทรุดลงกับพื้นและนอนแน่นิ่งไป เหลือแต่เพียงยอดที่ยืนตัวสั่นเทาอยู่คนเดียว ห้องโถงที่สวยงามกลับกลายเป็นอุโมงค์คับแคบเช่นเดิม นางรำไร้พักได้จางหายไปแล้ว เหลือแต่เพียงกลิ่นดอกไม้จางๆที่ผสมกับกลิ่นคาวเลือด ยอดเสียสติไปแล้ว เขาไม่ต้องการสมบัติอะไรทั้งนั้น เขาแค่อยากจะออกไปจากที่นี่ เขาวิ่งสะดุดข้าวของไปทางปากทางอุโมงค์อย่างไม่คิดชีวิต แสงจันทร์สลัวสลัวที่ส่องมาคือความหวังเดียวของเขา แต่แล้ว เขาก็รู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนจากพื้นดิน มันเป็นเสียงเหมือนกับของหนักๆกระทบพื้น มันดังมาจากข้างบน จากปากอุโมงค์ ยอดเงยหน้าขึ้นมอง และหัวใจของเขาก็แทบจะหยุดเต้น สิ่งที่ขวางทางออกของเขาอยู่นั้นไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่ผีในร่างคน แต่มันคืออสุรกาย ร่างของมันสูงใหญ่จนคับปากอุโมงค์ ผอมเกร็งจนเห็นซี่โครงทุกซี่ ผิวหนังเหี่ยวย่นเป็นสีดำคล้ำราวกับซากศพที่ถูกแช่น้ำมานาน ท้องของมันป่องโตผิดส่วน เหมือนคนป่วยระยะสุดท้าย แต่ส่วนที่น่ากลัวที่สุดก็คือปากของมัน ที่เป็นแต่เพียงรูเล็กเท่ากับรูเข็ม และจากรูเล็กๆนั้นก็มีเสียงร้องโหยหวนที่เต็มไปด้วยความหิวโหยและความทรมานดังออกมาตลอดเวลา มันคือ เปรตอสูรแห่งกรุ ตัวตนที่เกิดจากคำสาปแช่งของผู้สร้างเจดีย์ มันไม่ใช่แค่วิญญาณ แต่เป็นพลังงานด้านลบที่ก่อตัวขึ้นจากบาปและความโลภของผู้คนที่คิดจะมาขโมยสมบัติ มันคือบทลงทัณฑ์สุดท้าย คือความทรมานอันเป็นนิรันดร์ <laughs> ยอดกรีดร้องไม่ออก เขาพยายามจะถอยหนี แต่ก็จนมุมเสียแล้ว เปรตอสูรค่อยๆยื่นมืออันผอมยาวที่มีเล็บแหลมคมราวกับกรงเล็บสัตว์ร้ายลงมาหาเขาอย่างเชื่องช้า กลิ่นเหม็นเน่าที่รุนแรงจนแสบจมูกแผ่กระจายไปทั่ว ยอดรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังจะแข็งเป็นหิน เขาได้ยินเสียงกระซิบกระซาบนับร้อยนับพันดังอยู่ในหัว มันคือเสียงของวิญญาณทุกดวงที่เคยสังเวยให้กับที่แห่งนี้ หิว หิวทรมาน เสียงนั้นดังมาจากปากเท่ารูเข็มของเปรตอสูร กรงเล็บอันเย็นเฉียบของมันสัมผัสที่ร่างของยอด แต่แทนที่จะฉีกกระชาก มันกลับค่อยๆดูดร่างของยอดเข้าไปในมือของมัน ยอดรู้สึกเหมือนกับวิญญาณของเขา กำลังถูกดึงออกจากร่าง ความเจ็บปวดทุกข์ทรมานแสนสาหัสเกินกว่าจะบรรยายได้ เขามองเห็นภาพชีวิตของตัวเองไหลย้อนกลับไปกลับมา เห็นภาพความโลภที่นำพาเขาไปสู่จุดจบนี้ ร่างของยอดค่อยๆโปร่งแสงและถูกดูดกลืนหายเข้าไปในฝ่ามือของเปรตอสูรจนหมดสิ้น ไม่เหลือแม้แต่หยดเดียว เปรตอสูรยืดตัวขึ้น และถอยกลับเข้าไปในเงามืดเหนือปากอุโมงค์ เหลือแต่เพียงความว่างเปล่าและความเงียบสงัดชั่วนิรันดร์ ภายในกรุเจดีย์ร้าง หีบสมบัติยังคงวางอยู่ที่เดิม เครื่องทองยังคงส่องประกายแวววาวรอคอยผู้มาเยือนรายต่อไป กองเถ้าถ่านของเข้ม ร่างไร้หน้าของเสือ และความว่างเปล่าที่เคยเป็นยอดคือเครื่องยืนยันถึงตำนาน ว่าสมบัติแห่งอยุธยา ไม่ได้มีไว้สำหรับผู้ที่มีหัวใจเต็มไปด้วยความโลภ เพราะว่าผู้พิทักษ์ทั้งสาม ขุนรักผู้สังหารวิญญาณ นางรำผู้กลืนกินใบหน้า และเปรตอสูรผู้มอบความทรมานชั่วนิรันดร์ ยังคงรอคอยผู้ที่มีความโลภอยู่เสมอ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป และถ้าหากว่าไม่เป็นการรบกวนมากเกินไป ขอให้ท่านช่วยแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรักด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีครับ